หน่วย Home Digital and Film มาใช้ในระบบฟิล์มนี่คือคนฉายนี่รุ่นอาจารย์นะครับเฮียประสิทธิ์ของพงศธรภาพยนตร์แต่ก่อนนะครับ นี่แหละครับอายุ เจ็ดสิบสอง ปีตอนนี้นะครับทำหนังมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปี อายุ ยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดก่อนจะเป็นดิจิตอลนะครับนี่ครับเป็นเตาหลอดนะใช้ถ่านมาเป็นรุ่นนี้นะครับนี่เฮียบอกนะครับ
ใช้หลอดใช้หลอด
เขาเรียกอะไรนะครับเฮีย
หลอดซีนอน
หลอดหลอดซีนอน
ครับหลอดเป็นหลอด
อ๋อเป็นหลอดนะครับ ความคลาสสิกของระบบฟิล์มนะครับนี่ครับ ใช้เป็นหลอดว่ารุ่นใหม่ในยุคนั้นนะเฮียบอกว่าหลังจากนั่นแหละตัวตัวถ่านแล้วก็มาเป็นตัวนี้ นะครับหลอดนะครับ
ไม่ใช่เตาอาร์คถ้าเตาอาร์คก็ไปถ่านจี้กัน
อ๋อตอนนี้ไม่มีไม่มีควันออกข้างบนเนาะ
ไม่มีครับ
โอ
อันนั้นเป็น้เตาถ่านรุ่นรุ่นเก่าหน่อย
รุ่นเก่ากว่า
อันนี้ใหม่ขึ้นมาลงมานิดนึง
ครับผมหลังจากรุ่นนี้แล้วหมดฟิล์มไปหรือเปล่าหรือว่ารุ่นใหม่กว่านี้ก็มี
หมดรุ่นนี้แล้วก็หมดเลย
โอ้ครับผม
เป็นดิจิตอลเป็นไอ้นี่ไปแล้วโปรเจคเตอร์
โอ้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับก่อนเนี่ยครับรุ่นล่าสุดก่อนจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลายคนคงจะจำได้นะเวลาไปจ้างหนังที่ศรีสะเกษ นี่แหละครับสี่หน่วยนะพงศธรสมัยก่อน
สี่หน่วยสี่หน่วย
ในในยุคไหนครับเฮียตอนพศเท่าไหร่ตอนพง
สองสาม
สองห้าสองสาม
สองสาม
แล้วก็มาปิดตัวลงประมาณกี่
ก็ ไอ ปีห้าสามอ่ะ
อ๋อตอนที่มามันมีอินเทอร์เน็ตอะไรเข้ามาแล้วนะโอ้
ปิด เลิกประมาณปีห้า
มีมีซีดีมีดีวีดีอะไรเข้ามามีอินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้ว
ปีห้าสามห้าสี่ก็หยุดละ
ครับก็ไม่นานนะเพิ่งเพิ่งปิดไปไม่กี่ปี
ก็เซ้งให้ทีมพวกเพื่อนๆไป
อ๋อจำหน่ายไป
เซ้งไปเลย
เออครับครับเซ็งไปเลย
ยกชุดยกหมด
เจ้าของหน่วยพงศธรสี่หน่วยนะครับแต่ก่อน
สี่หน่วยสี่หน่วย
โอ้จอใหญ่สุดเท่าไหร่แต่ก่อนครับ
สิบหกเมตร
โอ
สิบสี่เมตร้
ครับ
สิบเมตรสิบสองเมตร
ครับ หนังสมัยก่อนนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับราคา
ราคาเมื่อก่อนมาอยู่ใหม่ๆตอนนั้นน่ะอายุเพิ่งยี่สิบห้ายี่สิบหกนะ
อืม
สามพันห้า
โอ้สว่าง
อ่า
<laughs>
สามพันห้าสี่พันห้าเพราะช่วงนั้นน่ะเงินมันแพงของมันถูก
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับ
เบี้ยเลี้ยงเด็กยี่สิบห้าบาท
วันละ
ครับ
โอ้โห
คนฉายแปดสิบบาท
โอ
คนอ้ยู่หัวเครื่องร้อยยี่คนฉายเตาแปดสิบบาท
โอ
แล้วก็มาเลื่อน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 
้ ครับ
เงินเดือนเงินขึ้นไปเรื่อยๆ
เฮียได้ออกทุกงานไหมหรือว่าให้ลูกน้องออกอย่างเดียวตอนที่สมัยทำหนัง
อ๋อต้องต้องไปด้วยมันงานมันเยอะอะ
โอ
เดือนหนึ่ง้ยี่แปดวันอะไม่ไม่มีวันว่าง
โอ้ครับ เต็มแม็กเลย
ทำไมเออ ที่ไหนก็มีงานที่ไหนก็มีงานหน่วยไหนทุกหน่วยมีงานหมดไม่ต้องแย่งกัน
ถือถือว่ายุคเฟื่องฟูของหนังกลางแปลง
เออ ไม่ต้องแย่งกันเลย
ครับครับ
เจ้าภาพเดินชนกัน
มีงานตลอด
อ่า
โอ้
แล้วรับงานทีนะ ใบสั่งอ่ะเป็นปึ้งคำนวณได้แล้วว่าเงินจะได้เท่าไหร่
โอ้
ใบสั่งที่ล่วงหน้าล่วงหน้าเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา
ครับ
ใบสั่งเป็นปึ้งปึ้ง
โอ้โหว่า
มัดจำเท่านี้เท่านี้แล้วออกมาเป็นตัวเงินเท่านี้ประเมินได้เลยอ่ะ
ครับ โอ้ ครับผม
อย่างนั้นเลยนะ
ครับโอ้สุดยอดเลย
เงินเนี่ยมา
โอ
แต่ไม่รู้เงินแม่งไปไหนหมด
้ สมัยก่อน
ซื้อหนังมาถ่ายเทถ่ายเทถ่ายเทได้มาซื้อไปได้มาซื้อไปไม่จบ้ไม่สิ้น
โอ ครับผม
ไอ้ขายตรงนี้ลำบากไม่เหมือนขายอะไหล่รถยนต์
โอ้ครับครับครับผม
อันนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย
ครับผมอืม
เดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวซ่อมรถเดี๋ยวซ่อมเครื่องเดี๋ยวซื้อหนังใหม่เดี๋ยว
ครับ
มันเป็นเงินหมุน
มันมันเป็นเงินหมุนบริหารในตัวของหน่วย
อ่าแต่เป็นเงินสดได้ทุกวัน
ครับครับผม สี่หน่วยนะครับสมัยก่อนรถหกล้อนะครับแต่ก่อน
หกล้อกลาง
ครับอืม
มาชุดหลังก็หกล้อใหญ่
ก็เป็นเจ้าของหน่วยพงศธร อ่าแต่ก่อนนะครับของศรีสะเกษฉายฟิล์มแต่ก็ยังเก็บอนุรักษ์ไว้โอ้ถือว่า เอ่อสุดยอดนะครับตรงนี้ สุดยอดสุดยอดนะครับนี่คือแฟนคลับหนังกลางแปลง
ถ้าคนฉายรุ่นนี้แม่งตายหงตายหาไปหมดแล้ว
<laughs> อืม
คนฉายต้องกินเหล้าขาว
อืม
เด็กหน่วยต้องกินเหล้าขาว
สมัยก่อนใช่ไหมครับ
สมัยก่อนนั่นแหละ
อืม
ต้องเป็นเหล้าขาว
ได้ข่าวว่าคนฉายสมัยก่อนเขาจะแต่งตัวดีไม่ไปเป็นช่างใช่ไหมครับที่ว่าเราเป็นช่างแล้วก็ชอบสาวๆเขาจะชอบคนฉาย
อ่า อ่าคนฉายหน้าตาดีสมัยโน้นนะ
<laughs> เออนะครับ
แต่คนฉายโดยมากจะต้องกินเหล้าขาว
อืม
แล้วก็คนฉายนี่ก็เสียหายตายจากไปเยอะเพราะเหล้าขาว
โอ
มันเป็นอย่างนั้น้ไง
เสียสุขภาพไป
อ่าก็เจ้าภาพมาก็ก่อนจะลงหน่วยก็เหล้าขาวมาแล้วสองขวดหน่อย
ครับผม ครับผม
หมดไปแล้ว นอนต่อพอเย็นปุ๊บอีกสองขวดหน่อย
โทษนะครับเฮียอายุตอนนี้เท่าไหร่ครับ
หกเจ็ดสิบหกไอ้เจ็ดสิบเอ็ดปี
สุดยอดนะครับยังมาฉายหนังให้กับเราได้เห็นได้ดูกันนะครับนี่ผมนุ
ยังยังได้อยู่ยังได้ดูมันไม่มีตัวเนี่ย
อืม
อันนี้งานเฉพาะกิจเนี่ย
ครับครับเฮียบอกว่าห้าปีเพิ่งออกงานนะครับก็ปรับเทคนิคกันนิดนึง นะครับอ่ะฟิล์มหมุนต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลองแสงปล่อยเลยนะครับปล่อยเลย เครื่องยังสภาพเนียบอยู่เลย เฮียซื้อมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ไอ้หัวนี่เหรอ
ครับ
เมื่อตอนที่เขามาขายใหม่ๆเปิดตัว
ครับ
แสนห้าถึงแสนสอง
โอ้เงินแสนสมัยก่อนก็ไม่ธรรมดา
ครับเขามาเปิดตัวเลย
รวมทั้งนี้ทั้งหมดเลยเปล่า
เฉพาะตัวนี้เฉพาะหัว
เฉพาะหัว
ครับ
แสน
ช่วงแรกๆที่เขามา เขามานำเสนอเขามาเปิดตัว
ครับ
เขามาตั้งเลยเนี่ยแสนสองแสนสอง
ครับ โอ้แล้วรวมทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับชุดเนี้ย
อันนี้ถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณแสนไอ้ตัวนี้สี่หมื่นห้า
สมัยก่อนนะ
ครับ
โอ้เฉพาะ
เตา พี อาร์
ครับ
เตาหลอด
เออ นะครับรวมหมดหมดก็หลายแสนนะครับรุ่นนี้แต่สมัยก่อนนะมันก็เยอะนะค่าเงินมันเยอะครับ
ก็ก็หลายหลาย
โอ้นี่นะครับคือ
ไอ้เลนเนี่ยก็ตัวประมาณอยู่ประมาณหมื่นห้าหมื่นแปด
แยกนะแยกหัวต่างหากเลนต่างหาก
อ่าอ่าเฉพาะเลนเนี่ยนะ
ครับโอ้
แต่เลนในเนี่ยตกตัวก็ประมาณแปดพัน
โอ
ไอ้เลนนอกเนี่ยประมาณหมื่นกว่าหมื่นแปด
้ ครับครับ
แล้วแต่ยี่ห้อ
ครับครับโอ้ รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับอืมนะครับ ไม่รวมซื้อหนังอีกนะครับสมัยก่อนโอ้ต้องทุนเยอะนะครับหมุนไปหมุนมาเหมือนเฮียบอกนะครับ หมุนหมุนหมุนเวียน
อันนี้ผมมาก่อนนี้อยู่กรุงเทพ
ครับ
ขายหนังสิบหก หนังเล็กๆอ่า
เฮียเหรอครับ โอ้
หนังสิบหก
เอาภาคเอาเหรอ
เออหนังภาค
ครับโอ้
แต่ผมเป็นคนฉาย
อ๋อมีประสบการณ์การฉายหนังมาแล้ว
มีแล้วมันก็มาจากกรุงเทพแล้วย้ายมาศรีเกษไง
ครับจะเป็นคนกรุงเทพ
เออ
โอ้ ครับ
ก็อยู่เฉลิมกรุงอ่ะ
โอ้ขายอยู่ในเฉลิมกรุงเลย
เปิดบริการอยู่เฉลิมกรุงหลังเฉลิมกรุงเรียงกันเลย
โอ้ อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบเจ้า
ครับครับ
หลังเฉลิมกรุงสมัยนู้นอ่ะ
เป็นตึกแถวเลย
ตึกแถวเลยบริการมีทุกบริการเลย
โอ้
บริการหนังกลางแปลงนี่แหละ
ครับ เฮียไม่มีรูปเก่าๆอ่ะไม่ได้ถ่ายไว้เลยสมัยก่อน
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
โอ้โห ครับเสียดายเสียดายนะครับอืมอยากเห็นภาพเก่าๆนะครับอืม เรื่องหนึ่งประมาณหกม้วนไหมครับเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่งหกม้วน
ครับอืม
บางเรื่องถ้ายาวหน่อยก็ สองชั่วโมงยี่สิบ
ครับ
แล้วแต่เรื่อง
ครับ
อย่างหนังสิบม้วนก็ สามชั่วโมงสิบนาที
ครับ
อ่าอย่างเงี้ย
ครับผมครับผม
เพราะม้วนหนึ่งเนี่ยถ้าเต็มเต็มอย่างยี่สิบนาที
โอ้ครับ
เต็มเลยนะเต็มเลยนะยี่สิบนาที
ครับผม ครับผมโอ
ถ้าเต็มล้นหน่อยๆก็ยี่สิบห้า
้ ครับโอ้
ถ้าเต็มบ้องออกมาก็สิบแปดแล้วก็มาคูณมาหารกันว่ามันจะตกกี่เท่าไหร่
ครับผมโอ้นะครับ โอ้ผมนี่ ดีใจนะได้คุยกับเจ้าของหนัง <laughs> ก็เป็นคนกรุงเทพแต่มาทำธุรกิจที่ศรีสะเกษ เหมือนกับว่าย้ายมาจากกรุงเทพก็เป็นคนฉายหนังนั่นแหละรุ่นสิบหก
แต่เจ๊งไปกรุงเทพอ่ะ
ครับ
แต่มาเจ๊งมา
ครับเพราะว่าเจ๊งเพราะอะไรครับแต่สมัยก่อน
ก็พี่ชายก็สร้างหนังด้วยอ่ะ
สร้างไปด้วย
สร้างหนังประมาณสิบห้าเรื่องอ่ะ
โอ้จำได้ไหมเรื่องอะไรบ้างครับ
มี อาสาลาลอย
โอ้
อ่า ไอไอเด่นคุณดอง
ครับ
อ่าเห็ด นะ แล้วก็ ตะวันรอนที่หนองหาน
ครับ
สิบห้าประมาณสิบห้าสิบหกเรื่องอ่ะ
ครับคร่าวๆเนาะอันนี้เป็นคร่าวๆครับผม
อ่า แล้วผมก็เป็นจเล
อ๋อ
ไปถ่ายอายุเอลพบุรีเอสระบุรีสามวัน
ครับ
ผมก็ยกกองไป
อ่า
ผมก็ไปพาเขาไปทำกับข้าว
ครับ
แล้วก็ไปพักโรงแรมสามวันถ่ายที่นั่น
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาสามมื้อ
โอ้ครับ
แล้ว คนเสิร์ฟน้ำกลางวันเนี่ยร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ถ้ามีช็อตกลางคืนก็สองร้อยเสิร์ฟน้ำ
ครับ ครับ โอ้
พวกดาราเนี่ยถ้าเขาไม่พักที่นั่นถ้าเขาพักที่นั่นก็หาโรงแรมให้เขา
ครับผม
ถ้าเขาไม่พักก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันเขากลับ
ครับผมอืม
อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันใช้เงินเยอะ
ครับ
บางเรื่องก็ได้ตังค์บางเรื่องก็ไม่ได้ตังค์
ครับ
ก็เป็นหนี้พอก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 
อ๋อครับครับอืม
ตอนนี้เป็นหนี้พอกเข้าหลายๆก็ เงินไม่มี
ครับ
ก็ต้องไปหากู้เงินยืม
ครับ
หมดก็ต้องยึดทั้งบ้านทั้งที่
โอ
ก็จบ้ชีวิตตรงนั้นลง
ครับผมครับผมแล้วก็ยะก็ได้มาศรีสะเกษ
มันไม่ happy มานี่แหละ
แล้วมาลงทุนทำธุรกิจหรือว่ามีครอบครัวอยู่ที่นี่ครับโทษนะครับ
ผมไม่มีอ่ะ
โอ
ผมมาได้ที่นี่เฉยๆ
้ อ๋อแต่ว่าต้องต้องการจะมาทำธุรกิจที่นี่
อ่า
คือคือว่ามาสร้างหน่วยหนังนี่แหละที่นี่เลย
เอออะไร
โอ้ ครับผม
แล้วก็อยู่เลย
อยู่เลย
อยู่ไปอยู่มาได้สี่เฉพาะอยู่ที่เนี่ย สี่สิบสามปี
สุดยอดนะครับ
สี่สิบสามปี
ครับ
คงจะไม่กลับแล้วล่ะ
<laughs> อยู่ที่นี่เลย
นานๆก็กลับทีญาติพี่น้องมาก็กลับไปปีหนึ่งสองครั้ง
อ๋อกลับกลับกลับไปกรุงเทพ
อ่ากลับไปหาญาติพี่น้องทำบุญอะไรเงี้ย
ครับ ไปจอยกันนะครับผมโอ้ประสบการณ์ที่ดี นะครับเฮียประสิทธิ์เป็นคนกรุงเทพแต่ว่า ทำมาทุกอย่างแล้วทั้งสร้างหนังทั้งทำธุรกิจหนัง
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่กับวงการนี้โดยโดยตรงโอ้ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
โดยตรงอ่าไปกับเขากับพี่ชายอะไรตาอะไรแหละไปช่วยเหลือกัน
โอ้สุด วงการหนังจริงๆนี่คือสายเลือดหนังจริงๆโตมากับหนังนะครับเป็นคนฉายแล้วก็เป็นคนสร้าง
อ่า
แล้วก็เป็นเจ้าของหน่วย
ไอเราไม่ได้สร้างหรอกพี่ชายเขาสร้าง
ครับครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในวงการเดียวกัน
อ่าแต่เราเนี่ยเป็นเจเลทั่วไปให้ตรงดูดูนี่อะไรขาดด้วยไปดูที่อะไรด้วยอะไร
ครับครับ โอ้ครับผมครับผมโอ้สุดยอดหนังแล้วก็หนังยุคแต่ก่อนแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตคนทำหนังมานะครับจากล้มลุกคลุกคลานมานะครับแล้วก็ปัจจุบันก็
ยอดครับ
ยังมาฉายหนังให้พวกเราได้ดูนะครับเนี่ยนะครับเฮียประสิทธิ์นะครับ เจ้าของหน่วยพงศธรภาพยนตร์